ยี่สิบห้า ปี คำขวัญกองทัพบก เพื่อชาติ ศาสน์ กษัตริย์และประชาชน กองทัพบกเป็นสถาบันหลักด้านความมั่นคง ที่อยู่คู่กับชาติไทยมามากกว่า เจ็ดร้อย ปี ภายใต้ภารกิจการปกป้องเอกราชอธิปไตย ที่ไม่ว่าสภาวะทางการเมือง เศรษฐกิจและสังคม จะเปลี่ยนแปลงไปอย่างไร กองทัพบกก็จะยังยึดมั่นในอุดมการณ์ในการรักษาผลประโยชน์ของชาติและประชาชนไว้อย่างมั่นคงไม่เปลี่ยนแปลง ดังคำขวัญของกองทัพบกที่ว่า เพื่อชาติ ศาสน์ กษัตริย์และประชาชน ยี่สิบห้า ปีนับตั้งแต่กองทัพบกได้เริ่มใช้คำขวัญดังกล่าว ตามดำริพลเอกเชษฐาฐานะจาโร ผู้บัญชาการทหารบกขณะนั้น ซึ่งได้กำหนดนโยบายให้จัดประกวดคำขวัญกองทัพบกขึ้น เพื่อให้กองทัพบกมีคำขวัญไว้ใช้ตลอดไป โดยต้องเป็นคำขวัญที่แสดงออกถึงจุดยืน บทบาท และอุดมการณ์ของกองทัพบกที่มีต่อภารกิจ จาก หนึ่งร้อยห้าสิบ คำขวัญ ผ่านการพิจารณาคัดเลือกโดยละเอียด ประกอบด้วยความหมาย ความไพเราะ สละสลวย และกระทัดรัด จนได้ข้อยุติว่า เพื่อชาติ ศาสน์ กษัตริย์ และประชาชน เป็นคำขวัญที่กองทัพบกจะใช้ยึดมั่นอย่างถาวรตลอดไป อย่างไรก็ตามในการแบ่งวรรคตอน คำขวัญกองทัพบก ได้มีการกำหนดคือ เพื่อชาติ ศาสน์ กษัตริย์ และประชาชน เพื่อให้คงความหมายที่ถูกต้องในการพิทักษ์อธิปไตยของชาติ อุปถัมภ์ค้ำชูพระพุทธศาสนา ปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์ที่อยู่คู่กับประชาชนและสังคมไทย อย่างไม่อาจจะแยกจากกันได้ ด้วยความสำคัญของความหมายดังกล่าว ทำให้คำขวัญของกองทัพบกได้ถูกจัดวางและทำวรรคตอนให้เป็นสามคำคือ เพื่อชาติ ศาสน์ กษัตริย์และประชาชน ภายใต้การดำรงอยู่ของกองทัพบก ซึ่งเป็นสถาบันหลักด้านความมั่นคง นอกจากภารกิจในการป้องกันประเทศ ในยามที่บ้านเมืองประสบภัยคุกคามแล้ว ในยามสงบ กองทัพบกยังดำรงบทบาทสำคัญในการสร้างสรรค์สังคม และเข้าร่วมในการพัฒนาประเทศ เสริมสร้างความผาสุกให้แก่พี่น้องประชาชนอย่างต่อเนื่อง ดังคำขวัญของกองทัพบกที่ว่า เพื่อชาติ ศาสน์ กษัตริย์และประชาชน โดยยึดมั่นความมีวินัย ความรักความสามัคคี ความเสียสละ และยึดมั่นในอุดมการณ์เป็นที่ตั้ง